หายนะทางเศรษฐกิจจีนสู่ความล่มสลายของเศรษฐกิจลาว หมดยุคสมัยการเดินตามก้นประเทศมหาอำนาจโลก และควรจะหมดยุคลูกหลานคนจีนที่คิดกบฏต่อแผ่นดินไทย ที่ยังคงหลงเหลือมาจากยุค เก้าสิบ ที่เป็นทั้งนักการเมืองและนักธุรกิจ และช่องสื่อข่าวหน้าเก่าๆที่ไม่เคยพัฒนาและเป็นพวกเต่าล้านปี มีแต่กลุ่มลูกเชื้อสายจีนคนหัวสมัยใหม่ ที่กล้าออกมาวิเคราะห์ และให้ข่าวแบบตรงไปตรงมา กลุ่มคนพวกนี้แทบพูดภาษาจีนกันไม่ได้ เพราะเป็นคนไทยไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มคนพวกนี้นำพาธุรกิจครอบครัวของตนเองให้ทันสมัยและพัฒนาการเรื่องธุรกิจจนประสบความสำเร็จอย่างมากมายในแผ่นดินไทย และจะเป็นเจเนอเรชันรุ่นใหม่ที่จะนำพาประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางของภาคเศรษฐกิจสำคัญของโลกในอนาคต ข้อมูลที่เปิดออกมาชัดเจนและถูกต้องที่สุดคือ รถไฟฟ้าจีนไม่ได้ดีอย่างที่หลายคนคิด เศรษฐกิจจีนตกต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี และยังไม่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวในอีก เจ็ดถึงแปด ปี คนรุ่นใหม่และนักธุรกิจรุ่นใหม่ของจีน ไม่ชอบนโยบายและแนวคิดของสีจิ้นผิง คือเด็กวัยรุ่นทุกคนควรกลับบ้านไปทำไร่ทำนาทำสวนเมื่อเรียนจบมาแล้ว โดยยกตนเองเป็นแบบอย่าง แต่ลืมไปว่าโลกในปัจจุบันมันอยู่ในยุคไหน นักธุรกิจจีนที่ประสบความสำเร็จสูง และมหาเศรษฐีจีนปัจจุบันได้ย้ายหนีออกจากประเทศจีนกันหมดแล้ว หลังจากรัฐบาลสปป.ลาวมีนโยบายกวดขันการนำใช้สกุลเงินบาทของไทยในสปป.ลาว และการออกกฎหมาย การจำกัดนำเข้าสินค้าไทยทุกประเภทเข้าสู่ประเทศลาว โดยมีแนวคิดให้คนลาวหันมาใช้สินค้าที่ลาวผลิตได้เอง และควรนำสินค้าจากเวียดนามมาทดแทนสินค้าไทย เพราะมีราคาถูกกว่า และมีความพยายามที่จะให้คนในชาติหันมาใช้แค่สกุลเงินกีบกับสกุลเงินหยวนของจีน หลังจากที่นักธุรกิจในประเทศไทยไม่มีใครสนใจซื้อพันธบัตรที่ให้ดอกเบี้ยสูงของรัฐบาลสปป.ลาว เพื่อนำเงินตราต่างประเทศมาจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ยืม แต่หลอกประชาชนว่าจะนำเงินไปอุดหนุนหนี้เก่าเพื่อพิมพ์ธนบัตรกีบออกมาใหม่ นี่คือนโยบายของประเทศที่ล่มสลายลงในเรื่องเศรษฐกิจไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเศรษฐกิจจีนแย่ถึงแย่มาก ก็ยิ่งส่งผลต่อประเทศที่พึ่งพาจีนอย่างเดียว อย่างเช่นสปป.ลาวกับเขมร และแน่นอนว่ามันจะมีคำตอบเดียวสำหรับเจ้าหนี้รายใหญ่กับประเทศเล็กๆ ในเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น และการกลืนประเทศในรูปแบบต่างๆ และการเข้ามาตั้งรกรากของคนจีนในแผ่นดินของลูกหนี้ เมื่อหนี้ครบกำหนดการชำระ เก้าสิบเก้า ปี ถึงแม้จะชำระหนี้จบลงแล้ว แต่ถึงตอนนั้นโลกก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว เขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าจะกลายเป็นสิ่งต้องห้ามในโลกอนาคตยุคใหม่ รถไฟฟ้าความเร็วสูงจะถูกทดแทนด้วยเครื่องจักรกลสมัยใหม่ที่จะขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด ที่ให้ความเร็วสูงและมีความปลอดภัยมาก โครงสร้างของตัวรถจะถูกเปลี่ยนแปลงทั้งหมด รวมไปถึงระบบรางทั้งหมดด้วย และในที่สุดสปป.ลาวก็จะเหลือธุรกิจที่เป็นแค่ซากของเหลือโบราณจากจีน เมื่อสิ้นสุดของสัญญาจบลง จีนกำลังคิดผลิตเครื่องบินโบอิ้งใช้เอง หลังจากถูกบทความของกระผมกระแสะมาหลายครั้งว่าไม่มีปัญญาแม้แต่จะผลิตเครื่องบินพาณิชย์ใช้ในประเทศเอง ยังมีหน้ามาทะลึ่งประกาศตนเองว่าเป็นประเทศมหาอำนาจโลก เพราะเครื่องบินพาณิชย์ในปัจจุบันกว่า หนึ่งพันสองร้อย เครื่องจีน สั่งซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรป ในขณะที่จีนแสดงแสนยานุภาพทางอากาศมาหลายปี แต่ไม่มีปัญญาผลิตเครื่องบินโบอิ้งขึ้นมาใช้เอง ตอนนี้จีนฝันหวานจะผลิตเครื่องบินโบอิ้งใช้เองในประเทศ แต่เมื่อย้อนดูแค่ระบบกลไกรถยนต์ไฟฟ้าที่เตรียมผลิตออกมาขายทั่วโลก ผลปรากฏว่าระบบห่วยแตก กลไกไม่ทำงานตามระบบหลายจุด ไม่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ ระบบไฟฟ้าภายในรวนหมด ต้องรีบนำกลับไปแก้ไขกันหมด ปัญหาใหญ่ของจีนคือเรื่องเทคโนโลยีของไมโครชิป ที่ไม่มีขีดความสามารถพัฒนาให้เท่าเทียมกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกาและยุโรป แม้แต่ไต้หวันเอง เทคโนโลยีของจีนยังสู้ไม่ได้เลย แม้แต่ตัวโครงสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง และระบบรางที่จีนใช้ในปัจจุบัน วิศวกรของไทยยังไม่ให้ผ่านเลย ในขณะที่รถไฟฟ้าของไทยกลับกำลังเป็นที่ต้องการในหลายประเทศ และมีการสั่งจองมาเป็นจำนวนมาก เพื่อนำไปใช้ในประเทศตนเอง โลกในอนาคตไม่นาน จีนกับสหรัฐอเมริกาและยุโรปจะไม่ใช่มหาอำนาจโลกอีกต่อไป แต่ประเทศไทยกำลังจะเริ่มกลายเป็นศูนย์กลางทุกอย่างของโลก ทั้งเทคโนโลยี วัฒนธรรม ภาษา อาหาร และภาคการเกษตรปลอดสารเคมี ส่วนสปป.ลาวมีพื้นที่ราบแค่เพียง สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในการผลิตอาหาร และหมดปัญญาที่จะเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการแข่งขัน การผลิตอาหารส่งออกได้ ยิ่งมีคนจีนเข้ามาบุกรุก และเป็นเจ้าของที่ดินในสปป.ลาวมากเท่าไหร่ คนลาวก็ยิ่งจะไม่มีพื้นที่ทำมาหากินเลี้ยงตนเองอีกต่อไป และเลิกมโนไปเลยว่าเศรษฐกิจของลาวจะดีขึ้นในไตรมาสหน้า มีแต่จะดิ่งลงเหวเพิ่มขึ้น ส่วนเขมร ปัจจุบันที่ดินทำกินในทำเลสวยๆกว่า หนึ่งล้านเอเคอร์ ก็ตกเป็นของคนเวียดนามไปหมดแล้ว นอกนั้นก็เป็นตึกและโรงงานร้างที่มีผลมาจากการพึ่งพาประเทศจีนอย่างเดียวของฮุนเซน นักธุรกิจและรัฐบาลไทยไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสปปลาวกับเขมรโดยเด็ดขาดในช่วงนี้ จนกว่ารัฐบาลลาวจะเป็นผู้ยอมเอ่ยปาก ขอให้ช่วยเหลือมาเท่านั้น ส่วนเขมรไม่ต้องไปพูดถึง มันเตรียมตัวขอกู้ยืมเงินจากประเทศไทยนานแล้ว ขอบคุณบทความจากคุณเดชานฤนาถ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ